สรุปวิธีขายบ้านให้ได้เร็วในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ หน้าที่ 1 เตรียมตัวก่อนขาย ประเมินราคาบ้านให้เหมาะสม ศึกษาตลาด เช็คราคาบ้านใกล้เคียง สภาพบ้านคล้ายๆกันที่ขายได้จริง ปรับราคาให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ ในช่วงวิกฤตราคาอาจต้องปรับลดลงบ้างเพื่อดึงดูดผู้ซื้อ พิจารณาปัจจัยอื่นๆ ทำเล สิ่งอำนวยความสะดวก สภาพบ้าน เตรียมบ้านให้พร้อม ทำความสะอาด ทั้งภายในและภายนอกบ้านให้ดูสะอาดตาน่าอยู่ ซ่อมแซม แก้ไขส่วนที่ชำรุดเสียหาย เช่นรอยร้าว ก๊อกน้ำรั่ว ตกแต่ง ปรับปรุงบ้านให้ดูใหม่ เช่นทาสีใหม่ เปลี่ยนพื้น จัดวางเฟอร์นิเจอร์ ให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายตา ถ่ายรูปบ้านให้สวย มุมกล้อง เลือกมุมที่แสดงจุดเด่นของบ้าน แสง ถ่ายในวันที่แสงดีเพื่อให้บ้านดูสว่าง คุณภาพ รูปต้องชัดเจนไม่เบลอ เตรียมเอกสาร เอกสารสิทธิ์ โฉนด สัญญาซื้อขาย เอกสารอื่นๆ ใบอนุญาตก่อสร้าง ใบรับรองการปลูกสร้าง หน้าที่ 2 ประชาสัมพันธ์ ประกาศขาย เว็บไซต์ประกาศขายอสังหาริมทรัพย์ DD Property Home D ไคดี โซเชียลมีเดีย Facebook Instagram ป้ายประกาศ ติดป้ายหน้าบ้าน เน้นจุดเด่นของบ้าน ทำเลที่ตั้ง ใกล้รถไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า โรงเรียน สิ่งอำนวยความสะดวก สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวน จุดเด่นเฉพาะตัว บ้านหลังนี้มีอะไรที่แตกต่างจากบ้านอื่นๆ จัดกิจกรรมเปิดบ้าน ให้ผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมบ้านจริง จัดโปรโมชั่นพิเศษ เช่นแถมเฟอร์นิเจอร์ ลดราคาค่าโอน หน้าที่ 3 การเจรจาและปิดการขาย เตรียมตัวรับมือกับคำถาม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านให้ละเอียด พร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับราคา สภาพบ้าน ทำเล เจรจาต่อรอง เปิดใจรับฟังข้อเสนอของผู้ซื้อ หาจุดลงตัวที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ เตรียมเอกสารสำหรับการทำสัญญา สัญญาจะซื้อจะขาย เอกสารสิทธิ์ เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ทนายความ เพื่อตรวจสอบสัญญา นายหน้า เพื่อช่วยในการเจรจาและดำเนินการต่างๆ เคล็ดลับเพิ่มเติม ใช้บริการนายหน้า นายหน้ามีประสบการณ์และเครือข่ายลูกค้าที่กว้างขวาง ปรับปรุงบ้านให้ดูใหม่ บ้านที่ดูใหม่จะขายได้ง่ายขึ้นและได้ราคาดี สร้างความน่าเชื่อถือ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและตรงไปตรงมา อดทน การขายบ้านอาจใช้เวลา ติดตามความคืบหน้า ติดต่อกับผู้ที่สนใจซื้อบ้านเป็นระยะ